สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอดีใจนำชาวนาเกษตรกรชาวนาเฮาเด้อค่ะพี่น้อง ได้ข่าวดีแล้วค่ะสำหรับผู้ใดเฮ็ดนาปังเด้อค่ะนาปังที่ผ่านมาปีหกแปดนี่ค่ะสิได้แล้วเด้อค่ะเด้อไร่ละ หนึ่งพัน บาท ยายบรรดีใจนำพี่น้องเฮาเด้อค่ะเด้อพอได้ค่าอั่นรถเกี่ยวเนาะค่ะเนาะถึงสิบ่ได้หลายก็ยังดีกว่าบ่ได้เนาะค่ะดีดีใจนำชาวนาเฮาได้ยินข่าวว่าเพิ่นว่าสิให้เดือนกันยาเด้อค่ะเด้อแต่ว่าบ่ฮู้ว่าวันที่เท่าใดเพิ่นเคาะออกมาแล้วอนุมัติออกมาแล้วว่าได้จริงค่ะได้จริงบัดนี้ที่ยายบรรติดตามข่าวมาเพราะว่าหยังยายบรรก็เป็นชาวนาคือกันก็เป็นเกษตรกรคือกันก็อยากให้ได้เนาะค่ะถ้าได้เงินหม้องนี้เฮาก็สิมาจุนเจือมาซื้อปุ๋ยใส่นาปีอีกต่อไปแหมก็แต่ว่าเพิ่นก็สิให้แค่ปีเดียวปีนี้ปีเดียวเด้อค่ะปีหน้าก็สิบ่ได้สำหรับนาปังเด้อค่ะสำหรับนาปรังปีหน้าจะไม่ได้จะได้ปีนี้คือเพิ่นเว้าแล้วเนาะอนุมัติแล้วเพิ่นอยากให้อั่นเฮาเฮ็ดข้าวคุณภาพดีเนาะค่ะข้าวคุณภาพดีแล้วก็มันสิได้สู้กับต่างประเทศได้แหมอยากให้ข้าวมีคุณภาพเพิ่นวัดออกมาแล้วว่าข้าวไทยอั่นสิสิบ่บ่บ่เท่าเขาปานใดค่าก็เลยตกว่าซั้นคำเพิ่นเว้าเดะคำเพิ่นเว้าที่ยายบรรฟังมาเดะค่ะอั่นอินเดียแล้วก็เวียดนามบ่เพิ่นก็เฮ็ดข้าวส่งออกคือกันเขมรเขาก็เฮ็ดเดะค่ะบ่แม่นเฮ็ดแต่ไทยเรามันก็เลยมีคู่แข่งข้าวก็เลยราคาถูกเพิ่นก็เลยช่วยเหลือเราอั่นนาปังบ่เคยได้เนาะค่ะเนาะไม่เคยได้อั่นเงินชดเชยหรือช่วยเหลืออะไรจักปีเลยค่ะแต่ว่าปีนี้เพิ่นให้เนาะค่ะเนาะก็ถือว่าอั่นก็ยังดีคันสมัยอีสานบ้านเราบ้านบ้านอั่นบ้านยายบรรว่ากำขี้ดีกว่ากำตดกำขี้ดีกว่ากำตดค่ะพี่น้องสิได้แล้วเด้อค่ะเด้อเพิ่นขอแล้วบ่ฮู้ว่าอั่นทางธกสเพิ่นสิส่งให้ทางกธกสมื้อใดว่าให้ธกสจ่ายเงินเรามื้อใดแต่ว่าได้ยินว่าอั่นภายในภายในเดือนกันยาเดือนกันยายน